หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล นอกจากจะเป็นสถานที่สำหรับการเรียนการสอนการทำงานของบุคคลต่างๆ ภายในองค์กรแล้ว ทางคณะวิทยาศาสตร์นั้นยังมีช่อง YouTube สำหรับเผยแพร่ความรู้ใหม่ๆ ทางด้านวิทยาศาสตร์ งานวิจัยต่างๆ ของบุคคลภายในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์รวมถึงนักศึกษา รายการสื่อสารความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อมนุษยชาติ หรือ Simple Science เป็นรายการนำเสนอองค์ความรู้ของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ในรูปแบบที่หลากหลาย สามารถเข้าถึงได้ง่ายและเป็นที่น่าสนใจ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดี หรือสนับสนุนต่อยอดทางการวิจัยในอนาคต ตัวอย่างเนื้อหารายการ เช่น การพัฒนากระชายขาวสู่ยารักษาโควิด-19 การนำเสนอซากของการระเบิดของดาวขนาดใหญ่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก นำเสนอมุมมองเกี่ยวกับยีสต์ที่ใช้ในกระบวนการหมักอาหารและเครื่องดื่มทั่วๆไป รูปแบบของเงื่อนทางคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน เรื่องราวเหล่านี้จะเปิดมุมมองใหม่ๆ ที่จะทำให้เรื่องวิทยาศาสตร์กลายเป็นเรื่องที่เข้าถึงง่ายสำหรับทุกๆคน แล้วมาไขคำตอบได้ในรายการ Simple Science รายการที่นำเสนอบุคคลต้นแบบด้านวิทยาศาสตร์ หรือ Mahidol Science Inspire เป็นรายการที่เผยแพร่ผลงานและแนวคิดการดำเนินงานของบุคลากรสายวิชาการ สายสนับสนุนและนักศึกษาที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินงานของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับบุคคลรุ่นต่อๆไป ตัวอย่างของเนื้อหาที่น่าสนใจภายในรายการนี้คือ นำเสนอแนวคิดการสอนสุดปัง และแนวคิดการสอนที่เน้นความเข้าใจอย่างแท้จริง จากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ ซิกการนำเสนออย่างไรให้โดนใจผู้ฟัง มุมมองของนักวิทยาศาสตร์ที่กลายเป็นนักกีฬาทีมชาติในนักวิทย์พิชิตเอเชียนเกม เพื่อนำเสนอมุมมองใหม่ และแนวคิดหลากหลายรูปแบบในการดำเนินงานของบุคลากรสายวิชาการ สายสนับสนุนและนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ รายการเสวนาวิทยาศาสตร์ออนไลน์ หรือ Mahidol Science Cafe เป็นรายการที่จับประเด็นกระแสสังคมอย่างทันเหตุการณ์ เพื่อนำมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น นำเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาของบุคคลรุ่นใหม่ และยังช่วยสะท้อนสังคมด้วยมุมมองทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นการเปิดประตูสู่ยุคของการศึกษาและสร้างสรรค์ด้านวิทยาศาสตร์ในอีกมุมมอง ตัวอย่างของเนื้อหารายการและหัวข้อที่น่าสนใจ เช่น ซีรีส์รางวัลโนเบลปี 2022 ที่จะนำเสนอสาระน่ารู้เกี่ยวกับรางวัลโนเบล งานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลในแต่ละสาขา ผ่านรูปแบบรายการการพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากวิทยากรที่จะมาทำให้วิทยาศาสตร์เข้าถึงและเจาะลึกความรู้ตรงประเด็นทันเหตุการณ์ สำหรับใครที่สนใจรายการที่มีประโยชน์ สร้างแรงบันดาลใจและยังทันสมัยทันเหตุการณ์ สามารถติดตามได้ที่ช่องทางที่ขึ้นไว้นี้ และทางมหาวิทยาลัยมหิดลยังมีเว็บไซต์ที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจและมีความหลากหลาย แล้วมาช่วยกันแลกเปลี่ยนความคิดและมุมมองด้านวิทยาศาสตร์ที่ช่อง MahidolScienceChannel